สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ท์ทายชะตานะคะ วันนี้อาจารย์ณรีจะมาทำคลิป Random ดวงความรักนะคะ เป็นข้อความนะคะ จากคนรักของคุณหรือว่าคนที่คุณกำลังศึกษาดูใจอยู่นะคะ หรือว่ากำลังแบบ เอ่อปิ๊งปังกันนะคะ flirt กันนะคะ อารมณ์แบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูซิว่าเขาอยากจะบอกอะไรคุณบ้างนะคะอาจารย์จะหยิบไพ่ทั้งหมด สาม ใบนะ ใบที่หนึ่ง ใบที่สองนะคะ แล้วก็ ใบที่สามนะคะ มาดูกันใบแรกนะคะ ใบแรกคือ Impasse นะคะ Reflect and Redirect your energy นะคะ อืม เหมือนกับว่า คนที่คุณกำลังคิดถึงเขาอยู่นะคะ ก็อาจจะกำลังมองว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันอาจจะเหมือนกับมีอะไรบางอย่างที่อาจจะ ไม่กล้าเปิดใจคุยกันหรือเปล่านะคะ มันมีผลกระทบอะไรบางอย่าง แต่เหมือนกับเขารู้สึกว่า redirect อะนะคะ เขาอยากที่จะกลับมานะคะ ในการที่จะเข้ามาพูดคุยนะคะ เข้ามาเปิดใจ หรือว่าอะไรบางอย่างที่เขาอาจจะทำผิดพลาดไป ทำให้คุณผิดหวังเสียใจนะคะ ก็อยากที่จะกลับมาในการที่ได้พูดคุยได้เคลียร์ปัญหาอะไรต่างๆนะคะ แล้วทำให้คุณน่ะ เอ่อ เขาเรียกว่า มีใจให้กับเขามากขึ้นนะคะ หรือมีใจให้กับเขาเหมือนเดิมนะคะ มีไพ่ เอ่อ reaching your destination นะคะ หรือว่าตรงนี้ถ้าเกิดคุณกำลังมีปัญหาอะไรบางอย่าง เป้าหมายของคุณที่เหมือนกับว่า คุณเคยท้อ คุณเคยพูดคุยปรึกษาเขาแล้วตอนเนี้ยคุณยังอยู่ในขั้นที่เหมือนว่ามันพยายามแล้ว แต่มันยังไปไม่ถึง มันยังไม่สำเร็จสักทีนึงอ่ะ เขาอยากให้คุณ redirect your energy ก็คือเหมือนกับว่าเพิ่มพลังให้กำลังใจคุณในการที่จะแบบลุกขึ้นสู้อีกครั้งหนึ่งอย่าท้อถอยนะคะ เพื่อไปให้ถึง reaching your destination นะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่แบบ your light is shining brightly นะคะ คุณเป็นคนที่เก่ง คุณมีความสามารถมากมายหลายอย่างที่คุณอาจจะมองไม่เห็นความเก่ง ความสามารถ ความสดใสในตัวคุณ แต่เขาได้มองเห็นสิ่งนั้น แล้วเขาพยายามที่จะบอกคุณ พยายามที่ย้ำเตือนกับคุณบ่อยๆนะคะ เพราะนั้นเขาอยากให้คุณมีกำลังใจมากขึ้น เป้าหมายที่มันเป็นความฝันที่สวยงามของคุณน่ะ เหมือนเขาก็ อยากให้คุณได้ไปถึงตรงนั้น เพราะเขาจะมีความสุขเช่นกันนะคะ หรือบางทีมันอาจจะเป็นความฝันของเขาด้วยเช่นกันนะคะ แล้วเขารู้สึกว่าคุณทำได้นะคะ ทุกอย่างเนี่ย ถ้าเกิดคุณกลับมามีกำลังใจ คุณลุกขึ้นสู้นะคะ คุณลุยต่อ เขาจะอยู่เคียงข้าง แล้วเขาก็พร้อมที่จะ cheer up นะคะ ให้คุณไปสู่จุดหมายปลายทางของคุณ อู้ ใบสุดท้ายน่ารักมากเลยนะคะ Embracing Enthusiasm นะคะ Shout to the heavens with happiness นะคะเอออาจารย์รู้สึกว่าเขาก็อยากที่จะให้กำลังใจคุณมากๆนะคะ ตรงนี้นะคะ เขาอยากให้คุณแบบว่าอารมณ์แบบปามี่เลยนะ <laughs> ร้องดังๆนะคะว่าจริงๆแล้วชีวิตของคุณเนี่ยยังเป็นชีวิตที่เหมือนกับมันมีความสุขมันมีความสนุกสดใสร่าเริงนะคะ หรือถ้าเกิดตอนนี้คุณเปลี่ยนไปคุณท้อคุณเศร้าเขาอยากให้คุณกลับมาเป็นคนที่สดใสร่าเริงของเขาเหมือนเดิมนะคะ เป็นคนที่มีความสุขสู้กับอุปสรรคสู้กับปัญหาด้วยรอยยิ้มที่สวยงามแบบนี้เลยนะคะ อืมอันนี้เป็นดวงโดยรวมๆแล้วก็สำหรับทุกคนที่พบคลิปนี้นะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ ได้ดูคลิปนี้แล้วมีกำลังใจนะคะ แล้วก็กลับมามีความสุขนะคะ ไม่ว่าปัญหามันจะเกิดอะไรขึ้นกับเรามากมายก็ตามนะคะ แต่เมื่อเรามองโลกในแง่บวก แต่เมื่อเราพยายามใช้ด้านที่ดีที่สุดของเราเนี่ยเข้ามารับเอาไว้นะคะ พูดกับลูกค้านะคะ ที่เขาอาจจะตำหนิวิพากษ์วิจารณ์ แต่เราพูดกับเขาด้วยความนอบน้อมนะคะ ด้วยรอยยิ้มที่อบอุ่นนะคะ ความจริงใจอ่ะ ท้ายที่สุดอาจารย์ว่าปัญหาทุกอย่างแก้ไขได้แน่นอนนะคะ เพราะนั้นกลับมาเป็นคนที่สดใสร่าเริงนะคะ เราก็ไปสู่เป้าหมายชีวิตของคุณที่มุ่งหวังอยู่ให้สำเร็จนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สำหรับใครที่อยากเป็นกำลังใจกับอาจารย์ณรีก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ